เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า ถ้าเรามีทุกข์ควรทำยังไงคะพระอาจารย์ โอ้ถามกว้างมากเลยความทุกข์มันกว้างมากเลยนะ มีความทุกข์หรือก็ต้องดูว่าทุกข์นั้นเนี่ยมีสาเหตุจากอะไร แล้วก็ไปแก้ไขที่ปัญหา เช่นว่าถ้าเกิดจากสุขภาพร่างกาย เราก็ปรับปรุงสุขภาพเราให้ดีนะ การพักผ่อนนอนหลับ การออกกำลังกาย การรับประทานอาหาร อารมณ์ของเราทุกอย่างโอเคไหม แก้ไขสุขภาพดีขึ้น ความทุกข์ก็จะคลายตัว ถ้าหากทุกข์เกิดจากการงาน เราก็ต้องไปแก้ไขให้การงานเราเองลงตัวดีขึ้น เป็นทุกข์จากการมีหนี้มีสินหรือเปล่า ทำไมถึงมีหนี้มีสิน เราใช้จ่ายเกินตัวไหม ไปรูดบัตรเครดิตมากไปหรือเปล่า ค่อยๆพยายามหาทางแก้ เดี๋ยววิธีการก็จะออกมา จะเป็นการงาน การเงิน เรื่องคน เรื่องครอบครัว สุขภาพ ก็ไปแก้ที่ปัญหา แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น เสร็จแล้วอย่าลืมว่าหัวใจคือจิตใจของเราเองเนี่ย ต้องให้อยู่ในบุญในกุศล เข้าวัดเข้าวาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย ถ้าอย่างนี้แล้วก็จะทำให้ใจเราเองมีสุขเจริญพร